Happy birthday to you
แทม
แทมแทมแท
ยังไงเปิดยังไง
ม
อะไรเอ่ยอู้ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Chic Chic Channel กดตรงนี้นะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่ร้าน
ร้านเค้กค่ะ
เค้กคัพเค้กค่ะ
ใช่ เราจะมาทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมารับเค้กค่ะ
รับเค้กไปทำอะไร ใครวันเกิดวันเกิดใคร
วันเกิดหลานเราไง
อ๋อวันเกิด ลูกเคทนี่เอง
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปรับเค้กนะคะ ที่สั่งไว้นะ
ใช่ค่ะ เพื่อไปเซอร์ไพรส์ลูกเคทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในร้านกันเลยค่ะ
ค่ะ พี่ฝันรู้สึกว่าพี่ฝันจะไม่สนใจเค้กหลานเลยนะ
ครัวซองน่ากินมาก
โคซองเหมือนของปลอมมากเลยนะคะ
ใช่
แต่จริงๆมันเป็นของจริงนะคะ เนี่ย สามารถกินได้ค่ะ สั่งได้เลยนะคะ
น่ากินอ่ะ
นี่นี่เค้กเรามาแล้ว
เอาเหรอ
นี่ค่ะ
โอ
ไปเลือกไปเลือกเทียนกันเถอะ
้ นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
มาเลือกเทียนตัวเลขวันอะไรนะ
เราไปสอบ
เลขอายุ
เราไปสอบถามมาแล้ว
อ่า นี่ค่ะ
ก็คืออะไร
ได้มาละ
สิบห้า
สิบห้าค่ะ
ไปคิดตังค์เลยค่ะ
เคสอายุครบสิบห้าปีพอดีเลย
อ่า
นี่ค่ะ เราได้แล้ว เดี๋ยวเราไป เตรียมเซอร์ไพรส์กันเลยดีกว่า
ไปเลยกันดีกว่า
นี่ก็คืออาหารที่เราจัดเตรียมไว้สำหรับงานปาร์ตี้วันเกิดน้องเคสนะคะ
โอ้ย
โอ้โหดูสิน่าทานแล้วก็เป็นเมนูโปรดของพวกเราเลยนะ
หมูกระทุ
หมูกระทะ
โอ้
ถูกแล้ว
ย
เออเออ
แล้วก็มีที่แบบว่าลูกเคสชอบมากๆเลยคือ
นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเลยค่ะมันเลยนะคะ โอ้โห
กุ้งเผา ไม่ได้มีแค่นี้นะ
ดู
ยังมีอีกพรึบเลยนี
นี่ โอ้
่พรึบเลยวันนี้จัดไปสามโล
โห ใช่ค่ะ พี่ยักษ์กำลังย่างให้เราแบบสดๆเลยนะ
ใช่ค่ะ ต้องย่างไฟแรงนะคะ มันจะได้หวานฉ่ำนะคะ
หวาน นี่แล้วเรามาดูนะ ไม่ใช่ตัวเล็กๆเลยนะทุกคน
ตัวไหน
นี่ดูตัวเบอเอฟเบอเอฟเลย
โอ้โห เดี๋ยวเราให้เทียบนะ พริกไทย
นี่ขวดพริกไทยอ่า
ตาตาไล่ทิพย์นี่
ตัวเท่านี้เลย
ตัวเท่ากันเลยกับพริกไทย ใหญ่กว่าอีกมั้ง ใหญ่กว่าพริกไทยอีกอะโอ้โห
นี่เราส่งมอบความรักดูดูดูนะ นี่
อืม เล่นเล่นเล่นทำไม ไป
ตัวใหญ่มากเลย
เดี๋ยวเรา เอาไปเสิร์ฟเขาดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเตรียมโต๊ะอาหารสำหรับปาร์ตี้เย็นนี้ดีกว่า ค่ะทุกคนดูสิคะโอ้ยกุ้งเพิ่งลงจากเตา ตัวใหญ่มาก ตัวเท่าฝ่ามือเลยค่ะ
โอ้โห เมื่อกี้พี่ฝันก็พูดไปแล้วค่ะ
แล้วก็ปล่อยให้เราเล่น
ไปค่ะ ไปค่ะ เสิร์ฟ เสิร์ฟลูกเคได้แล้วค่ะ
โอ้
อันนี้ก็เล่นอีกแล้วค่ะ
โหได้เต็มถาดมากเลยกุ้งเราเยอะมากๆเลยนะทุกคน
อัน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนทำไมเราต้องไปเปิดไฟอ่ะ
เอาก็วันนี้วันเกิดพี่เคค่ะ
วันนี้วันเกิดพี่เคสไง วันนี้น้องอยู่เตรียมงานทั้งวันเลยนะพี่ฝ้าย
ใช่ค่ะ
ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ ที่ไม่ได้มาช่วยอะค่ะพอดีว่าวันนี้ติดถ่ายนี่นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวเมืองพม่าค่ะ
ย่างกุ้ง
ย่างกุ้
โอ้
ง
นี่ค่ะเจ้าของวันเกิดยังไม่รู้นะคะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ดิเราจะให้เจ้าของวันเกิดเหรอ
เอาให้ตัวเรา
เอาแล้วให้เรากินเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
อ๋อมาอ๋อเราให้เจ้าของวันเกิดแกะกุ้งให้เรากินเอ
อายา
อ
อ่า
ต้องแบบนี้สิใช่ไหม
นี่ อ่าเขาเลย
โอ
เฮ้ยแต่ก็มีแล้วอ่ะ
้
อันนี้ อันนี้คือเค้กกุ้งนะ เค้กกุ้ง
อ๋อเค้กกุ้ง
เค้กกุ้งอ่ะ
เฮ้ยเทียนอยู่ไหนเทียน
ปัก
ปากไป
เอ
เอ
๊
อเดเธอเยอะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่ อันนี้คือกุ้งกิน
เฮ้ยแต่ปกติอะเจ้าภาพอะเขาจะนั่งหัวโต๊ะใช่ป่ะ
กับหมูกระทะ
ใช่แต่คนนี้ค่ะ
คนนี่ค่ะเจ้าของวันเกิด
หัวโต๊ะ
นิ่งเลยอ่ะ
มาไม่รู้อะไร หนูหิวหนูหิวเมื่อไหร่จะถึงคิวหนู
เออใช่
จริงๆเอามาทางนี้นะเพราะทางนู้น
นี่นะคะ
ไฟ หนูหิวหนูหิว
พี่ พี่ต้นจัดมาให้เลยค่ะ สามกิโล
โอ้
โหไปไปหามาตั้งแต่เอ่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้ว
ใช่ค่ะ
เหมือน
กว่าจะได้สามโล
เมื่อวาน
ส่งมาสดๆเมื่อวานยังกุ้ง่เป็นๆอยู่เลย
ใช
แล้วแบบว่าดูสิคะอุ้ยร้อน นี่นะคะ นี่นะคะ
มีอะไร
โอ้ย
นี่แล้วพี่เติ้ง
ใหญ่กว่าหน้าพี่ฝ่ายอีกค่ะ
พี่เติ้งบอกว่าเขาย่างไฟแรงๆนะเพื่อให้กุ้งนะเนื้อฉ่ำหวานนะทุกคน
เนื้อ
ไงเลย
คิดถึงสกายเลอร์ด้วย
เออ
คิดถึง Brianna ด้วย ชอบกินกันมากเลยสองคนนั้นน่ะ
พี่โก้เออพี่โก้พี่พึ่งพี่เจสซี่นี่โอ้โหดูสิคะดูสิคะโอ้โหเมื่อไหร่จะกลับมากินกันเนี่ย
อ๋อ โอ้ โอ้โหดูโอ้โห
อ่าทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตไปปาร์ตี้กันก่อนนะคะ
นะคะตอนนี้นะคะก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะเรา
โอ้โหพิธีการมากเลย
เราจะทำการจุดเทียนเป่า
โอเคค่ะ จุดเทียนกันเลยค่ะ นี่นะคะ Happy Birthday เคทหลานสาวคนโตนะคะ
สาวคนโต
สิบห้านะคะ เหมือนเราแก่ขึ้นยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
Happy Birthday เคสหลานสาวคนโต
อ่าไป ปิดไฟปิดไฟก่อนไปปิดไฟก่อนไปปิดไฟก่อนไปปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน
ปิดกันไม่เป็นเขาปิดกันไม่เป็นเขาปิดผิดที่ พี่ฝ้ายไปปิดผิดที่ค่ะตอนเนี้ย จะเซอร์ไพรส์ไหมเนี่ย
ใช่นะสิคะ ไปค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อธิษฐานก่อนอ่ะเปิด
เรียนหนังสือเก่ง
เปิดไฟ เปิดไฟ ขอให้ เย้ขอให้ลูกเคมีความสุขนะคะ
ขอให้ลูกเคสสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ เรียนหนังสือเก่งๆนะคะ ขอให้
เย้
เยอะๆนะคะ
อ่ะลูกน้ำอวยพรมากลูกน้ำอวยพรนะ
ขอให้ลูกเคสสวยเหมือนลูกน้ำ
อาโก
กอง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 
กองกองมีซองแดงให้
ซองแดงด้วยนะคะ
โอ้
วันวันตรุษจีนไหมเหรอวันตรุษจีนอะค่ะป้า
โอ้โหโอ้
คนไว้พร
อ่า
อ่าเดี๋ยวพี่ฝนพี่ฝนพี่ฝน
อ่ะย่าแมวก่อนย่าแมว
อ่ะย่าแมวก่อน นี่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 เขามีซอง
เขาพี่จะซอง
ค่ะค่ะซองแดง
ตั้งใจเรียนนะจ๊ะ
ไม่ต้องเช็ค
ใจเรียน
เสียเช็คให้มาจาก
อ้าวของยาดา
โอ้เงินสดๆด้วยนะ
นี่
พี่พอพี่พอ
พี่ฝน
ไปตั้งใจเรียนพอค่ะ
เย้
อ่ะของเอวา
ไปว่าไป
เออ
ไม่ไปให้เอวาเลย
ของแม่ของแม่
อันนี้ของแม่น้องอ่ะของแม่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 น้องโอ้โหมาเป็นถุงเลยนะ
โอ้
ไม่ใช่แม่พี่สาว
แกะเลยแกะ
ช่วยคนแก่ไหมคะ
แม่เราเป็นแก่
แก่ไหมคะ
แกะเลย นับด้วยค่ะได้เงินกี่แสนค่ะ
ในขณะที่ทุกคนกำลังลื่นเริงนั้นเออเรามาลุ้นกันนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าปีนี้พี่ฝนให้อะไร ปีที่แล้วได้อะไรไปแล้ว
ให้ผู้บ่าวคนนึง
จำไม่ได้แล้ว
ให้อะไรไปก็ไม่รู้
ปีที่แล้วได้เยอะ
จำไม่ได้เลยได้เยอะ
เสื้อผ้าเสื้อผ้า
ตุ๊กตา
ใช่เหรอ
อาบี
ตุ๊กตาหมี
กระปุกหมูเปล่ากระปุกหมู
เก็บตังค์เอง
ไม่หยอดเอาเองนะอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้อะไรเก็บเอา
อยากได้อะไรคิดว่าปีนี้พี่ฝนจะให้อะไร
เบาด้วยนะเบาด้วยนะ
เบา
เบาด้วยนะ
อะไร
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กระปุกตู้ชาย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยกล่อง
กล่องในกล่อง กล่องในกล่องอีกแล้วค่ะ
กล่องซับซ้อนนะคะ
อันนั้น อันนั้นอ๋อมันมีเพลงหนึ่งที่สกายเลอร์เคยพูดอยู่
ทางไง
ทำทำทำ
จะ
กอง
มันแทบแทบแล้วแล้วมันนอกจากกล่องแล้วมันมีอะไรข้างในกล่อง
อะไรเอ่ยลุ้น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 
คืออะไรอ่ะ
คือ
กอง
กอง
กล่องอีก
กล่องอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
เปิดเลยเปิดเลย
เอากล่องหลายทีแล้วเนี่ย
ทำทำมันกระดาษทิชชู่ก็ได้
อาดำแทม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 
ทิชชู่นั่นเอง
โอ้
โอ้
อะไรอ่ะ
ฝอยทอง
ดูดูมันมีกี่แท่งทองม้วนอ่ะทองม้วนมีกี่แท่งอันนี้ อันนี้เขาไม่เรียกเขาไม่เรียกว่าทองม้วนเขาเรียกว่าเงินม้วนค่ะ
นับนับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอวา
ความขยันในการมุดนั่งม้วนมากเลยอ่ะ
นี่นะคะพี่ฝน พี่ฝนทำเองไหม
ทำเองค่ะทำกับพี่เติ้ลค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่ดูก่อนว่ามันเป็นแมงกาโบเปล่า
ขอบคุณค่ะยัง
แมงกาโบเปล่า
กาโมก็เอา
ขอให้พี่ฝนรวยๆแล้วก็เรียนถึงอีก
นี่
ฟังเบาๆมันสะเทือนว่ะ มา
แกะต่อแกะต่อ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยขาด
อันนี้อะไร
อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย
ชุดนอน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ใส่วันคริสต์มาสพอดีเลย
สวยสดใสแจ่ม
แต่ น้องรู้ไหมเปล่าคะเมืองไทย แค่สองวัน
หนาวแล้ว
อ่า
เที่ยว
อ่า
มีอีกนะคะ
อ่าเอามีอีกมีอีก
ไอถุงอยู่ไหน
จะทิ้งจะทิ้ง
พี่ฝันนี่
ก็หมดแล้ว
โยนทิ้งเลย
อันนี้หมดแล้วจริงๆนะทุกคน
โอ้โหแกะแกะอันนี้แกะเลย
เอ้ยอะไรอ่ะ
สดห้าแสนเปล่า
เอ้ย
ไม่ใช่หรอกทองม้วน
เช็คหนาขนาด
ของม้วนอีกแล้ว น่าจะเป็นปึ้งอ่ะทั้งเล่มดูแล้วน่าจะทั้งเล่ม
แทมแทมแทม
โน้ต
แทมแทมแทม
ยังไงเปิดยังไง
อะไรเอ่ยอู้
นี่
ดีจังเลยสวยจัง
โอ้โห อันนี้คือใครคะ
เอ๊คือพี่เคสค่ะ
เสียงกลาง
สวยสวยเขียนว่าอะไร
พี่เคสอ่านพี่เคส
อ่ะลูก
Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดพี่เคขอให้มีแต่ความสุขพบแต่เจอสิ่งดีๆประสบความสำเร็จในชีวิตตลอดไปนะจ๊ะลูกรักของแม่
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็ขอให้พี่เคทมีความสุขมากๆในปีปีนี้เนาะอายุครบ สิบห้า ปีนะคะ แล้วก็เป็นเออเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณตาคุณยายพี่น้องนะคะ
เฮ้ยคุณโกงเว้ยคุณโกง
คุณโกงมาคุณโกง คุณโกงคุณยายคุณโกงคุณยายค่ะ
พี่ป้านะอาเป็นคนดีหมดเลยนะลูก
โอเคค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาอวยพรพี่เคทกันเยอะๆด้วยนะคะ
นะทีนี้นะ เดี๋ยวค่อยไป
โอ้เริ่มต้นแล้วค่ะ
ขโมยเงินม้วนพี่เคสเหรอคะ เอวาขโมยเงินม้วนพี่เมย์พี่เคส
ช่วยพี่เคสนับค่ะ
พี่เคส